ในบรรดาพระป่าสายพระอาจารย์มั่น ส่วนมากได้ให้ความนับถือพระคาถาบทหนึ่ง คือพระคาถาโมรปริต หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่า พระคาถานกยูงทอง นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา แปลว่า ความนอบน้อมของข้า จงมีแด่ท่านผู้พ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้า จงมีแด่วิมุตติธรรม เป็นส่วนหนึ่งของบทสวดโมรปริต ซึ่งในบรรดาพระป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ส่วนมากได้ให้ความนับถือพระคาถาบทหนึ่ง ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่า พระคาถาพญายูงทอง ซึ่งความเดิมมีอยู่ว่า มีพญายูงทองตัวหนึ่ง ที่มีชีวิตแคล้วคลาดจากการถูกเข่นฆ่ามาได้โดยตลอด แม้พระราชาหรือนายพรานที่มีความชำนาญ ก็ยังจับตัวไม่ได้ เนื่องจากพญายูงทอง ได้ท่องพระคาถานี้มาโดยตลอด แม้จะถูกดักด้วยแล้ว กลไกของแร้วก็ไม่ลั่น จนกระทั่งมีนายพรานที่มีปัญญาหลักแหลม จึงหาอุบายเอานกยูงตัวเมีย ที่ฝึกไว้จนเชื่อง และปฏิบัติตามคำสั่งได้ เข้าไปล่อและส่งเสียงร้อง ก่อนที่พญายูงทองจะท่องพระคาถา พญายูงทองก็เกิดความกระสันด้วยกิเลส ลืมร่ายมนต์และเข้ามาหานางนกยูง เลยถูกบ่วงแร้วรัดตัว และถูกจับไว้ได้ในที่สุด เกี่ยวกับพระคาถานี้ มีเรื่องราวที่บันทึกต่อๆกันมา ว่าเมื่อประมาณปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้น ขบวนการเสรีไทยกำลังโด่งดังมาก บ้านหนองผือเป็นอีกแห่งหนึ่ง ที่กระบวนการเสรีไทย เข้าไปตั้งค่ายฝึกอบรมครูและชาวบ้าน เพื่อเป็นกองกำลังต่อสู้ขับไล่ทหารญี่ปุ่น คุณครูหนูไทย สุผลวานิช เป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกเกณฑ์เข้าฝึกอบรมในค่ายนี้ เมื่อว่างจากการฝึก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่ วัดป่าบ้านหนองผือ หมายถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทราบว่าท่านเป็นพระดีองค์หนึ่ง พวกเราน่าจะลองไปขอของดีจากท่านดูบ้าง ท่านคงจะให้พวกเรา วันต่อมาคุณครูหนูไทยจึงหาแผ่นทองมาได้แผ่นหนึ่ง ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วให้โยมผู้เฒ่าทายกวัดที่เป็นญาติ นำไปถวายหลวงปู่มั่น เพื่อให้ท่านทำหลอดยันให้ โยมผู้ที่นำแผ่นทองนั้นไม่กล้าเข้าไปหาท่านโดยตรง จึงให้พระอุปัฏฐาก เข้าไปลองถามท่านดูก่อน หลวงปู่มั่นได้พูดตอบพระอุปัฏฐากว่า เขาอยากได้ก็เฮ็ดให้เขาสั่นตัว หมายความว่า เขาต้องการก็ทำให้เขาจะเป็นไรไป เมื่อพระอุปัฏฐากเข้าใจแล้ว จึงบอกให้โยมเอาแผ่นทองมาให้ท่าน รออยู่ประมาณสามวัน พระอุปัฏฐากท่านก็นำหลอดยันนั้นมาให้โยม แล้วโยมผู้เฒ่านั้น จึงนำมาให้คุณครูหนูไทยอีกทีหนึ่ง เมื่อได้ของดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมาก เก็บรักษาด้วยความทนุถนอม และนำติดตัวไปทุกสถานที่ วันหนึ่งคุณครูหนูไทย ได้เดินเที่ยวเล่นไปด้านหลังสนาม เผอิญเหลือบไปเห็นเพื่อนสามสี่คน กำลังทดลองยิงเขี้ยวหมูตัน ด้วยอาวุธปืน ปรากฏว่าเขี้ยวหมูตันที่ถือว่าเป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์นั้น แตกกระจายไปคนละทิศละทาง เจ้าของเขี้ยวหมูตันนั้น ถึงกับหน้าถอดสี ส่วนเพื่อนที่เป็นคนยิงคงจะย่ามใจ หันมาถามคุณครูหนูไทย ที่เดินเข้ามาสมทบทีหลังว่า มีของดีอะไรมาลองบ้าง ด้วยความซื่อและความเป็นเพื่อน คุณครูหนูไทยจึงตอบไปว่า มีอยู่ เท่านั้นแหละ เพื่อนคนนั้นก็เอามือล้วงกระเป๋าเสื้อของคุณครูหนูไทย หยิบตะกรุดยันที่หลวงปู่มั่นทำให้ติดมือขึ้นมา คุณครูหนูไทยจะวอนขออย่างไร เขาก็ไม่ยอมคืนให้ ในที่สุด เขาก็นำตะกรุดยัน ไปวางในที่ระยะห่าง ประมาณสักสามถึงสี่วา แล้วยกปืนขึ้นเล็งไปที่ตะกรุดยันนั้น สักครู่ ได้ยินเสียงดัง แชะแชะ ไม่ระเบิด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ต่างตกตะลึง ครั้งที่สาม เมื่อลองหันปลายกระบอกปืนขึ้นไปบนฟ้า แล้วกดไกอีกครั้ง ปรากฏว่า เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วบริเวณ ส่วนคุณครูหนูไทยรู้สึกตัว ใช้จังหวะนั้น วิ่งเข้าไปหยิบตะกรุดยันคืนมาอย่างรวดเร็ว ต่อมาบางคนที่ได้ทราบข่าวนี้ ก็พากันไปขอของดี จากองค์หลวงปู่มั่นที่วัด ส่วนมากจะได้เป็นแผ่นผ้าลงอักขระคาถายัน สำหรับตะกรุดแผ่นทองนั้นไม่ค่อยมี เพราะแผ่นทองสมัยนั้นหายากมาก ต่อมาไม่นาน หลวงปู่มั่นคงเห็นว่า มากไปจนเกินเลย จึงบอกให้เลิก ท่านบอกว่าสงครามเขาจะสงบแล้ว ไม่ต้องเอาก็ได้ พวกตะกรุดยันหรือผ้ายันเหล่านั้นเป็นของภายนอก สู้เอาคาถาบทนี้ไปบริกรรมแนบกับใจไม่ได้ ให้บริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจ แล้วจะปลอดภัยอันตรายต่างๆ จะไม่มากล้ำกลายตัวเราได้เลย คาถาบทนั้นว่าดังนี้ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านหนองผือ ก็ไม่กล้าไปขอของดีจากท่านอีก และเป็นความจริงตามที่หลวงปู่มั่นกล่าว ไม่ถึงเจ็ดวัน ก็ได้ทราบข่าวว่า เครื่องบินทหารอเมริกัน ไปทิ้งระเบิดปรมาณูใส่เมืองฮิโรชิมา และเมืองนางาซากิ ในประเทศญี่ปุ่น เสียหายย่อยยับ จนในที่สุดประเทศญี่ปุ่น ก็ประกาศยอมแพ้สงคราม และสงครามโลกก็สงบจบสิ้นลง จากบันทึกหลวงตาทองคำจารุวัณโณ อดีตพระอุปัฏฐากหลวงปู่มั่น ได้บันทึกไว้ในหนังสือ บุรพาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องเดียวกันนี้ไว้ว่า คราวหนึ่ง หลวงปู่มั่นพักอยู่ที่ดอยมูเซอร์ วันหนึ่งพระสยามเทวาธิราช พร้อมคณะเทพบริวาร ไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่น ซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่ พอรายงานตัวเสร็จ หลวงปู่มั่นได้ถามวัตถุประสงค์ของการมากราบครั้งนี้ พระสยามเทวาธิราชบอกว่า เวลานี้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดกรุงเทพอย่างหนักหน่วง พวกข้าพเจ้าป้องกันเต็มที่ หลวงปู่มั่นถามว่า มีคนบาดเจ็บล้มตายไหม พระสยามเทวาธิราชตอบว่า มี ท่านถามว่า ทำไมไม่ช่วย พระสยามเทวาธิราชตอบว่า ช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรกับข้าศึก จะช่วยได้เฉพาะผู้ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญ และพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลวงปู่มั่นท่านถามต่อว่า พวกท่านมานี้ประสงค์อะไร พระสยามเทวาธิราชกราบเรียนว่า ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิด ไม่ให้ตกถูกที่สำคัญ หลวงปู่มั่นจึงกำหนดพิจารณาหน่อยหนึ่ง ก็ได้ความว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เท่านั้น พวกเทพสาธุการแล้วลากลับไป ไม่เห็นกลับมาอีก นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา จึงเป็นสุดยอดพระคาถาแคล้วคลาดจากหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ถ้าบริกรรมทุกเช้าค่ำแล้ว จะปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง